สวัสดีครับ เราพูดถึงกลุ่มลุไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราจะพูดถึงล้อม ล้อมก็คือการบำรุง การบำรุงเลือด บำรุงกระดูก บำรุงอะไรต่างๆเนี่ยแผนไทยเนี่ยมันจะคิดคนละบำรุงกับแผนปัจจุบันนะครับ แผนโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเคยมีประจำเดือน พอหมดประจำเดือนแล้ว มันก็หยุดสร้างเลือด ทำให้มีปัญหาเรื่องเลือดจางและกระดูกผุ แต่จะไม่เกิดกับผู้ชายครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ ผู้หญิงอายุ สี่สิบแปด ปีขึ้นไปเป็นวัยทองนะครับ การสร้างเลือดก็จะลดลง มันก็เรียกว่าประจำเดือนจะหมดนะครับ เลือดจะไปลมจะมา เขาไม่เรียกว่าประจำเดือนจะหมดนะครับ ภาษาโบราณ เขาเรียกว่าเลือดจะไปลมจะมานะครับ ลมนี้ก็คือลมหงุดหงิดนะครับ คืออารมณ์เสียนะครับ อ่า แล้วก็พอผู้หญิงมันหยุดมีประจำเดือน ร่างกายก็จะทยอยหยุดการสร้างเม็ดเลือดไปด้วย ผู้หญิงเลยมีปัญหาเรื่องเลือดจางถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดจางเกินอายุ หกสิบสี่ ปีขึ้นไป กระดูกก็จะเริ่มผุเริ่มบาง พอกระดูกเริ่มผุเริ่มบาง อาการที่ตามมาก็คือกระดูกทับเส้นประสาท พอทับเส้นประสาทอาการก็จะลงที่ฝ่าเท้า เดินเดินแล้วก็ฝ่าเท้าจะร้อน นั่งก้มก็ปวด ยืนก็ปวด อะไรก็ปวดขา บางคนก็ปวดลงลงหัวเข่า ไปรักษาที่หัวเข่าก็ไม่หายหรอกครับ เพราะว่าคุณต้องไปรักษาที่เลือดนะครับ แล้วเลือดมารักษาตอนเป็นแล้วก็ไม่หายอีกอ่ะ คุณต้องรักษาตั้งแต่มันเริ่มจะเริ่มหมดประจำเดือนก็เริ่มรักษาเริ่มบำรุงกันเลย แต่ปัจจุบันพอให้กินยาบำรุงเลือดก็คือการที่ไปกระตุ้นให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือด เมื่อกระดูกสร้างเม็ดเลือดมันก็ต้องการสารอาหารเพื่อจะไปสร้างเม็ดเลือด ร่างกายขาดอะไรมันก็อยากอย่างนั้น ถ้าขาดเปรี้ยวมันก็ทำให้กินเปรี้ยวอร่อย ถ้าขาดขมก็กินขมอร่อย ขาดเค็มก็กินเค็มอร่อย อย่างพ่อผมเนี่ยขาดเค็ม พ่อผมกินเค็มอร่อยเลย กินเยอะได้เยอะเลยนะครับ อ่า ขาดหวานขาดอะไรเงี้ย ร่างกายมันจะฟ้องท่านเอง นึกไม่ออกเป็นยังไง ให้นึกถึงคนแพ้ท้องครับ คนแพ้ท้องแต่ละท้องเนี่ย แม่ขาดสารอาหารไม่เหมือนกันนะ แพ้แต่ละท้องก็คืออยากกินอาหารที่ร่างกายไม่มีชดเชยต่างกัน แต่เราโดนสร้างภาพว่าถ้าคนท้องต้องกินของเปรี้ยว ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ กินได้ทุกรสแหละครับ ขาดรสไหนจะกินรสนั้นแหละครับ มันไม่ได้ว่ากินแต่เปรี้ยวอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการสื่อสารการแสดงโดยไม่ต้องพูด ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าถ้าอยากเปรี้ยวอาเจียนนี่คือแพ้ท้องตั้งครรภ์อย่างนั้นแหละครับ ก็ก็มีหลักการนะครับ แต่นี้ยาตัวเนี้ยที่คุณจะไปกระตุ้นให้สร้างเม็ดเลือดได้เนี่ย คุณต้องไปดูในคัมภีร์ นะครับยาหกเก้ารสนะครับ ขมบำรุงดีและโลหิต เพราะฉะนั้นต้องใช้ยาลดขมนะครับในการกระตุ้นให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือด นะครับ ยาลดขมที่บำรุงดีและโลหิตก็คือดีบัวครับ ดีบัวเนี่ยดังมากเลยแหละของจีน แต่แผนไทยเนี่ยมันเป็นพวกสะเดาบรพงบรเพชรปักรสเขียวทั้งหมดแหละครับมันลดยาบำรุงเลือดทั้งนั้นเพราะฉะนั้น พิสูจน์แล้วที่หมู่บ้านฮันซาปากีสถานเนี่ยครับเขากินแต่ผักเยอะปัญหาเลือดจางเขาจะน้อย เห็นไหมครับ แสดงว่ากรอบคิดนี้ได้ผลจริง นะครับแต่ที่ยาบำรุงเลือดแผนโบราณเนี่ย มักจะอุดมไปด้วยดอกบัว ดอกบัวตั้งเก้าชนิด แล้วก็พืชผักผลไม้ที่รสขมรสฝาดพวกฝางพวกขี้เหล็กอะไรพวกนี้ครับบำรุงเลือดทั้งสิ้นเพราะยาแผนบำรุงเลือดที่ผมทำเนี่ยครับก็จะเป็นหนักไปทางพวกของขม แล้วก็ได้ผลครับแม่ผมแต่ก่อนต้องไปเติมเลือดปีละสองถุง ตั้งแต่ให้ทำยาบำรุงเลือดให้แม่กินเนี่ยแม่ไม่ต้องไปเติมเลือดอีกเลยครับสามารถร่างกายสามารถสร้างกระดูกเอ้ยกระดูกสามารถสร้างเม็ดเลือดได้เอง เลือดก็ไม่จาง พอแต่ว่ามันมาบำรุงทีหลังไม่ค่อยทันแล้วล่ะครับกระดูกกระเดิกบางหมดแล้ว แต่ว่าก็ดีคือไม่ต้องไปให้เลือดนะครับ ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นหลักคิดของแผนไทยนะครับนี่คือเราพูดถึงเรื่องล้อมเนาะลุพูดไปแล้ววันนี้พูดถึงล้อมเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะพูดถึงรักษาครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะคะ